สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้อยู่ อำเภอสีชมพูครับ จังหวัดขอนแก่น
ยังไงอยู่ดีสบาย ครับ เขาคืองามแต่ปีนี้
เขางาม งามทุกหม่องครับอยู่แถวบ้านครับสวัสดีครับ
ล่มเป็นเตยเข่าแม่มันลุกขึ้นบ่
อะไรครับ
เข่ามันลุกขึ้นบ่มัน
บ่ลุกแล้วล่มแล้ว <laughs> มันมันงามมันมันล่ม
ล่มทับมันกับ
ครับ
โทรศัพท์มาทางนี้นะคะ
เออเออมันนี่มันยังใช่
เลขก็ใกล้มือแล้วครับ
สี่ร้อย สี่ร้อยเป็นแปดร้อยสี่สิบ
โอ้ยอีมันอันนี้มันชุด
อ๋ออันนี้ของคุณ
ได้ไปทั้งสองร้อยนั่นละ
เออ
เออ
เอาเอาไว้กินไข่
บนกินให้แล้วกินปลาหมึก
บ่ ปลาหมึกบ่
โอเค
บ้านบ้านยังก่อนเฮ้ยพอกันใส่
นี่บอก
ไม่ไม่แล้ว
บ้านโนนทัน
โนนทัน บ้านโนนทันครับตำบล ตำบลนาจานอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น
กล้องได้ค่ะ
แปดร้อยเนาะ
กล้องนี่
มื้อนี้ มื้อนี้งานฟรีครับ เป็นงานฟรี
นั่น พ่อนุ่น
โหลดคลิปเนี้ย
ให้วิดีโอเมื่อกี้
งานฟรีครับมื้อนี้ งานฟรีเด้อเนาะพอกันใจ
บัตรที่สอง
บัตรยี่สิบ โอ้
ยี่สิบอันนี้นี่ยี่สิบอันนี้นี่
คือถือแก
เอาเราเปล่าเราจะขายสามศูนย์สาม
ได้ค่ะคุณแม่โทรศัพท์อยู่ไหนจ๊ะเอาโทรศัพท์ให้หนูได้เลยค่ะหนูถ่ายให้ด้านนี้เลยค่ะด้านนี้สวยด้านนี้สวย
ส่งให้กันก็ได้ครับส่งให้กันก็ได้
เรียบร้อยค่ะ ได้ค่ะ
ใจก็พอ โอเคเดี๋ยวพอจ่ายเองมาเลย
โอ้ตัวกันใช้เรื่องจริง
ฮะ นี่ได้ปากกา
มีบ่ล่ะมีขายบ่ล่ะ
ชิมเบิงแซ่บบ่
อ้าวปลาหมึกโดด มีวันให้ น้องจะเอื่อยบุ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ
หอมมากเลย
หน้าเวทีเบิ่งครับ
จักบาทพ่อ
มาแม่
บ่ยางไปทางหน้าเวทีบ่
โอ้พี่ฟานมาแล้ว พี่เปาเฝ้าเป็นไงบ้าง ขันอายบ่เมา สิบ่โทรมา โทรมาหาผู้สาวแท้ กินเหล้าแล้วจังโทรหามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ว่าได้จักป๋องติคือบ่โทรหาแน่ บ่เอิ้นจะเอาเลยเนาะ ยางหนีพ่อแม่ยางมาหากับยางหนีแหม แบ็คซัมมอ
พี่น้อง เอฟ ซี มา ปูสาถ่าแล้วครับ
เออน้องอิงก็ได้เดี๋ยวหนู
อู้ยแม่
ให้แม่ขอทานลุมน้ำแม่
มาพูงามแท้ ขอบคุณค่ะ ที่ล่ะ
ขออนุญาตคืนโทรศัพท์
จ้าจ้า
พ่อเองก็
ลองเหรอ เจ้ายัง
ว่าจะไปเอาตะกร้าองค์อิงว่าเป็น
เจ้าเดี๋ยว
คนดังเดี๋ยวใส่นี่ก่อนก็ได้
ครับปูสาดจ้องแล้วครับ เวทีเกือบแล้วเหรอ
พี่หมอเขามีรหัส ไวไฟ อยู่นะ
มีรหัส ไวไฟ เหรอ
อืมแต่ว่าอยู่ศาลาไม่มาให้เลย
มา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 
โอ้กำลังเอาคานไฟขึ้นนะครับพี่น้องคานไฟคานไฟ ตอนนี้ไฟเรียบร้อยแล้ว ระบบจอ เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องฉากเรียบร้อยแล้ว
ทำไมไม่ออกมาเที่ยง เที่ยงต้องออกมา
เหลือแต่สิ่งที่คาดการ
ถามหาอยู่
หนึ่งสองสาม
คิดถึงกัน ถึงคิดถึงกันละ เบิ่งซุมื้อ
เบิ่งทุกมื้อครับ แม่วะ
วัดศรีแก้ว
ชมฟรี มื้อนี้ครับ
ตำบลนาจาน
ชมฟรี มื้ออื่นกับบ่ไกลครับ มื้ออื่นกับมื้อนี้เดินทาง
การแสดงที่นี่นะครับพี่น้องครับ
ใกล้ๆกันครับ
มาต้องกำลังใจที่งานต้องกำลังใจที่เราเลยนะครับพี่น้องครับ
อลิสมาบ่นี่
อันนี้บ่ทันได้มาจ้ะ
บ่
อันนี้ยังไม่หายดียังยังบ่ทันได้ มาได้ ใกล้ๆบ้านคุณเหรอวะพอคนสนิทมาบอก ซ่อมบ่เนี่ย มีซ่อม โชว์ใหม่ เต้นโชว์ใหม่เบิ่งแหน่
เอา ทั้งขานี่มันอ้อมมาได้อยืนบ่
ทั้งหลังนี้บ่รู้จ้ะแต่ทั้งหลังนี่มาได้
บ่
แม่นจ้ะทั้งหลังเนี่ยมาสอดหลังเวทีได้เลย มีไป รอบ้านมาแล้ว
เอารถมันจอดหลังเวทีบ่ หรือว่า จะได้มันเละบ่
แม่มันก็แบบไหน ไม่ได้นะ
อ๋อเละจอดบางหันล่ะ
โอ้ยล่ะเมื่อคืนนี่แม่กลับบ้านไปส่งอาจารย์สร้าง แม่แม่เบิ่งในติ๊กต็อกเด้อเห็นโตนั่นนะ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอลครับ
เลิกจะเว้น
พี่น้องอย่าลืมครับวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ พี่น้องอยากมา ทำบุญ ร่วมบุญหรือว่าอยากมาชม เบิ่งหมอลำ
ตกทุกมือมันมีมือนี่แล้วก็ตก
อยากซื้อบัตร ล่วงหน้าก็ได้ครับ
มามามาซื้อเลี้ยง
ซื้อบัตร คอนเสิร์ตหรือว่าจะทำบุญกับทัก เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆครับ อยากเข้าไป เข้าไปหา อยู่บ้านก็ได้ครับ
บ่เห็น
อะฮึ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 
อยากไปรวมทำบุญอยู่บ้านกับมีแม่หน่อยอยู่บ้าน
มีบัตรอยู่เด้อค่ะ อุ้ยซื้อบัตรแน่แม่ขายบัตรให้แม่
เอา
โอ้ยวันที่สามสิบบ่
ว้าว
ร้อยสาวอ่ะ เขาบอกที่เราบอก
ซื้อบัตรซอยละเนี่ยแต่บ่มีเงินจ่ายค่าหมอลำเด็ก
ก็มีเงินจ่ายค่าหมอลำที่บอก
ใจค่าหมอลำเอาอีกเบิ่งใบนั่นนะเบิ่งเอาเงินมาจ่ายค่าหมอลำ
พ่อนนท์แฮงสิเอาน้ำลาหลายว่าซั่น
ฮะ
พ่อนนท์สิเอาน้ำลาบักหลาย
ไม่ปากเปียจัง เงือดไหล
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากวันที่ สามสิบ ครับ
ใช่ครับ